สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากินข้าวเหนียวหมูปิ้งเนาะจ้ะเนาะ ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ มากินกันเลยจ้า มีข้าวเหนียวเด้อจ้ะนี่ จินนึ่งข้าวเหนียว <laughs> นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆ เลยพี่น้องเอ๋ย มากินกันเลยพี่น้อง เห็นอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเหนียวร้อนๆ กินกับหมูปิ้ง เป็นเมนูง่ายๆ นะจ๊ะเนาะ เห็นไหม กินกันเลย โอ้ นี่เลย ไม้ใหญ่ๆ เลย นี่ น่ากินบ่จ้า หมูปิ้งนมสด แซ่บมาก หอมๆ ดีพี่น้อง รสชาติอร่อย อันนี้จินซื้อมาเนาะจ้ะ เมนูนี้ใครๆ ก็กินได้ ชอบกินเนาะพี่น้อง หมูปิ้ง อร่อย อร่อยเลย แซ่บๆ เลยจ้า เขาก็เฮ็ดไม้ละ 10 บาทก็โอเคอยู่เนาะจ้ะ แซ่บของเขาอยู่ จินซื้อมาจากเซเว่นนะพี่น้อง เมนูนี้มันง่ายแล้วก็สะดวกนะจ๊ะเนาะ ซื้อแล้วก็มากินเลย ไม่ต้องทำเลย แซ่บนำพี่น้อง ข้าวเหนียวจินนึ่งเอง จินนึ่งข้าวเหนียวแล้วจินก็ไปซื้อหมูปิ้งมากิน มาเลยจ้า กินข้าวนำกัน <laughs> จินยังบ่มีเวลา จินก็เลยแบบกินเมนูง่ายๆ ไปเลย อร่อย ขายดีนะ หมูปิ้งนมสดเนี่ย จินเห็นเขาขายดีดี มีไส้กรอก มีหยังขาย ขายดีจ้ะ แสงมันเข้า เห็นอยู่ว่าจ้ะ ชัดอยู่ มาจ้า ไม้ใหญ่ๆ เลย หอมแซ่บ ตึกที่จินอยู่เนี่ยมันจะติดเซเว่นเลย เขาขายอยู่ข้างเซเว่นอ่ะพี่น้อง ตอนเช้าก็มีไก่ทอด มีร้านขายไก่ทอดพวกไส้กรอกเนี่ยค่ะ เพิ่นจะมาขายทุกเช้าเลยจ้ะ อร่อย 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 ไม้ใหญ่ๆใหญ่ๆเลย ก็กินอยู่โรงงานอ่ะ จินก็ซื้อกินแบบนี้เลย <laughs> มันง่ายดี เข้างาน 6 โมง 6 โมงเช้า จินก็ซื้อไปเลย 2-3 ไม้เลยกับข้าวเหนียว นี่แหละ เฮ็ดงานโรงงานเขาจะกินแบบนี้กันพี่น้อง มันจะสะดวก บางทีก็กินข้าวมันไก่ จะมีข้าวมันไก่อยู่หน้าโรงงานนะจ๊ะ เมื่อก่อนจินอยู่เฮ็ดงานอยู่นครชัยศรีเลยจ้ะ แล้วจินก็ออกมาทำอยู่ที่บางนาเนี่ย อร่อย มีข้าวมันไก่ มีอาหารตามสั่ง จินจะอยู่หอพักนะจ๊ะ เขาจะมีหอพักอยู่หน้าโรงงานเลย ตึก 5 ชั้น มีแก๊ส มีห้องครัว มีตู้เย็นให้พร้อมเลย ดี สวัสดิการดี เป็นโรงงานญี่ปุ่นน่ะจ้ะ จินอยู่โรงงานไทยโทเล โรงงานญี่ปุ่น จะมีหอพักแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นขายพวกอาหารตามสั่ง แล้วก็มีเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีก็สนุกดี <laughs> ชีวิตโรงงานเนาะค่ะตอนนั้น อยู่นครชัยศรี อยู่พุทธมณฑลสาย 7 นี่ถ้าจำไม่ผิดนะ อยู่ใกล้ๆโรงงานนมเปรี้ยวดัชมิล แล้วก็โรงงานน้ำมันพืช นี่แหละ กินอยู่แถวนั้นแหละ อยู่ตั้งเป็น 10 ปีอ่ะ อยู่นครชัยศรีอ่ะ อยู่โดนพี่น้อง แล้วก็ที่นี่ก็เลยออกมาอยู่บางนากับมน มนช่องชีวิตคนไตในต่างแดนอะจ้ะ มนคือแฟนจินเนาะจ้ะ มนเป็นทอมที่มีช่องชีวิตคนไตในต่างแดนนั่นแหละคือแฟนมนนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้เขาไปทำพาสปอร์ตแล้ว ติดโควิดแบบว่ายังข้ามแดนมาไม่ได้อย่างเงี้ย ข้ามด่านข้ามแดนข้าม เขายังบ่เปิด ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเปิดหรือยังเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 1 พฤศจิกาเนี่ย แต่ว่าด่านท่าขี้เหล็กบ่รู้ว่าเปิดหรือยังเนาะ นั่นแหละก็เลยมาอยู่บางนาแล้วจ้ะเนาะ <laughs> จินก็เว้าชีวิตตอนเฮ็ดงานอยู่เนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปกินหมูปิ้งนมสดนะ หมูปิ้งนมสดกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย